ถ้าคุณใส่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ แล้วใส่กรีกโยเกิร์ตหนึ่งช้อนพูนๆเลย แล้วบีบน้ำผึ้งลงไป ช่ำๆแล้วคนให้เข้ากัน แล้วใช้แผ่นแป้งเวียดนามไปจุ่มน้ำให้นิ่ม พอนิ่มแล้วเอาไปใส่ในถ้วย แล้วก็เอาส่วนผสมที่เราทำไว้เนี่ย ค่อยๆใส่ลงไปในถ้วยค่ะ เสร็จแล้วเอามาห่อ ปึ๊บปึ๊บห่อให้มันกลมๆ คุณก็จะได้โมจิแบบนี้ เอากิน clean clean แค่ สี่สิบ แคลเอง เหมาะสำหรับคนที่อยากลดไขมันสุดๆเลย เห็นไหมว่าลดหุ่นเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องแบบห้ามกินหลุดนะคะ แค่เราเอาสิ่งที่เราอยากกินเนี่ยมาทำให้มัน healthy ขึ้นแบบนี้แล้วก็กินได้แบบสบายใจแล้วค่ะ ใครที่อยากลดหุ่นแบบวิธีนี้แบบวิธี RTS นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องลดหุ่นยังไง คอมเมนต์ว่าขอวิธีเดี๋ยวสอนให้ค่ะ